สวัสดีครับ จาก SB Motor นะครับ วันนี้มีรถมาแนะนำนะครับ เข้าใหม่อีกคันนะครับ สำหรับใครที่หารถตักหน้าขุดหลังอยู่นะครับ ตัวนี้เพิ่งมานะครับ เพิ่งได้มาใหม่เข้าสดๆร้อนๆเลยก็ ตัวที่ก่อนหน้านี้ ปลิวไปหมดแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นโคมัตสุครับ ยี่ห้อ นิยมด้วยครับตัวนี้ เป็นโคมัตสุรุ่น ดับเบิลยู บี เก้าสาม อาร์ นะครับ รุ่น ดับเบิลยู บี เก้าสาม อาร์ เป็นรถขุดหน้าตักหลังนะครับ ตักหน้าขุดหลังผมพูดผิดตักด้านหน้านะครับขุดตัวขุดอยู่ด้านหลัง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ได้ทั้งสองได้ทั้งสี่นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังได้แล้วก็ล้อหน้าช่วยได้นะครับ ตัวนี้มีเก๋ง เป็นตัวมีเก๋งนะครับเป็นกระจกมนนะครับ เป็นกระจกมนเดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับรายละเอียดของรุ่น สภาพเป็นยังไงนะครับอ่าตัวนี้ติดเครื่องแล้วนะครับ ไม่มีควันนะครับไม่มีควันขาวเดี๋ยวผมให้ดูท่อไอเสียเลยถ้า รถเครื่องหลวมเครื่องไม่ดีควันจะขาวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดู ตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะครับ อ่าไม่มีไอเสียนะครับนี่ซูมใกล้ๆเลย เสียงเครื่องนิ่มดีปกตินะครับ ก็สภาพสวยครับตัวนี้ เป็นรถพร้อมใช้อีกคันหนึ่งสภาพก็ ใช้ได้นะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพนะครับ สภาพยางก็ ดอกยังใช้ได้อีกนานเลยนะครับ ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนปีสองปีใช้สบายครับ ตัวนี้เป็นโคมัตสุนะครับขุดหน้าตักหลังรุ่นมีเก๋งนะครับกระจกมน กระจกโค้งแล้วนะครับ สภาพบุ้งกีนะครับ สภาพบุ้งกีสวยนะครับไม่ผุ ไม่ผุไม่มีรอยดามไม่มีรอยปะผุมานะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้ครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับของโคมัตสุเครื่องยนต์สี่สูบเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับเก้าสิบเจ็ดแรง สำหรับใครที่หารถที่เกินเก้าสิบห้าแรงม้าขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับเก้าสิบเจ็ดแรงประหยัดด้วย สามารถใช้ จดทะเบียนขึ้นชั้นได้นะครับสำหรับใครที่หารถแทรกเตอร์ประเภทตักนะครับ ประเภทขุดตักได้ตัวนี้จดได้เลยนะครับเก้าสิบห้าแรงขึ้นนะครับตัวนี้เก้าสิบเจ็ดแรงก็สามารถใช้จดทะเบียนขึ้นชั้นเป็นผู้รับเหมาได้นะครับสำหรับประมูลงานทางราชการนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิต ให้ดูนะครับตอนนี้ว่ารถทำงานเป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวลองตักให้ดูนะครับอ่า เร่งเครื่องนะครับ นี่ตักให้ดูเลยอ่านิ่มนะครับ ขึ้นลงนิ่ม มุดสลักไม่หลวมนะครับ มุดสลักนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมุดสลักแน่นไม่หลวมไม่มีดัง บุ้งกีหลวมสลักหลวมนะครับ อ่าด้านล่างบุ้งกีนะครับไม่ผุนะครับ ผมซูมให้ดูเลย ด้านล่างบุ้งกีไม่มีผุนะครับ อ่าไม่มีรอยรูเห็นรูว่าบุ้งกีผุสึกมานะครับบุ้งกีใช้ตักงานได้เลยนะครับ อ่าด้านล่างนี้เพลาหน้านะครับสามารถขับสี่ ระบบเลี้ยวล้อหน้าครับ ระบบเลี้ยวใช้ล้อด้านหน้า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับอ่ามองอีกด้านหนึ่ง อ่านี่ตักให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะครับ ระบบตักใช้งานได้เลยนะครับนิ่มนะครับรถค่อนข้างสภาพนิ่มขับนิ่มนวลนะครับ ตัวนี้รหัสเครื่อง ซี ดี หนึ่งศูนย์หก นะครับ รหัสเครื่อง ซี ดี หนึ่งศูนย์หก เป็นของรุ่นเขาเลยนะครับโคมัตสุเลยเป็นเครื่องเดิมเขาเลยเครื่องสี่สูบนะครับ ซี ดี หนึ่งศูนย์หก ส่วนเลขตัวรถเป็น เก้าสาม เอฟ นะครับ เก้าสาม เอฟ อ่านี่อีกด้านหนึ่งขับให้ดูเลย นี่เร่งเครื่องนะครับ จังหวะตอนเร่งเครื่อง จะมีควันเสียออกมานิดหน่อยนะครับตอนเร่งเครื่องเท่านั้นนะครับแต่ถ้าปกติก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วนะครับทั้งน้ำมันเครื่องทั้งน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนให้จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขับบนให้ดูนะครับ ก็สามารถขับไปทำงานได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เทรลเลอร์ เดี๋ยวรถขับบนมาให้ดูนะครับ ตัวนี้เก้าสิบเจ็ดแรงม้าน้ำหนักตัวรถ แปดพันหกร้อย กิโลนะครับแปดตันหก น้ำหนักตัวรถแปดตันหกก็ขึ้น เทรลเลอร์ได้นะครับสิบล้อ ขึ้นเทรลเลอร์สิบล้อเราขนย้ายได้ในกรณีไปทางไกลนะครับ สามารถบรรทุกสิบล้อได้แล้วก็ขับไปได้เลยนะครับถ้ากรณีย้ายไม่ไกลก็สามารถใช้รถขับไปได้เลยไม่ต้องใช้เทรลเลอร์นะครับ อ่านี่เร่งเครื่องขับให้ดูเลยนะครับ ขับแรงดีนะครับนี่ อ่าเร็วนะครับ ค่อนข้างเร็วเลย อ่า เป็นรถอเนกประสงค์นะครับสามารถขุดได้ตักได้ ตัวขุดด้านหลังเป็นใช้สไลด์นะครับใช้สไลด์แล้วก็ตัวล็อกเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับล็อกแขนขุดเป็นระบบไฮดรอลิกแล้ว อ่าคนขับไม่ต้องลงมานะครับอยู่ด้านบนก็ ควบคุมได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะลองด้านหลังให้ดูนะครับลองตัวขุดให้ดู อ่า อ่านี่ลองอีกด้านหนึ่งนะครับให้ดู ขึ้นเนินหรือลุยโคลนลุย ที่ลาดชันไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองขุดลองขุด อ่าเดี๋ยวลองอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับ ผมให้ดูสภาพยาง รถประมาณปีสี่สี่นะครับ รถประมาณปีสี่สี่ประมาณอายุประมาณยี่สิบปีนะครับ เกือบเกือบยี่สิบปี แต่รถยังเป็นบอดี้ใหม่อยู่นะครับ ออกห้างใหม่ก็ประมาณ รุ่นนี้ ทุกวันนี้ก็โคมัตสุก็น่าประมาณสามล้านสามล้านห้านะครับ ประมาณสามล้านกว่า สภาพ เป็นรุ่นประมาณนี้เลยครับ การทำงานเหมือนกัน แต่เป็นรถปัจจุบันเป็นรถใหม่นะครับ ป้ายแดงก็จะประมาณสามล้านห้า ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ น้อยกว่ากัน เกือบสิบเท่าครับตัวนี้ เดี๋ยวผมลงราคาไว้ใต้ลิงก์วิดีโอนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ หรืออยากมาทดลองขับได้เลยนะครับ รถอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ จังหวัดอุบลอำเภอเมืองนะครับ มาลองดูได้เลย อ่า นี่ขาค้ำ ระบบไฮดรอลิกนะครับ ใช้ได้นะครับ ระบบค้ำไฮดรอลิก อ่า ตัวนี้ขุดให้ดูนะครับ สาธิตให้ดู ย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ่า ยื่นขุดให้ดูแล้วนะครับ ทำงานได้หมดนะครับ ระบบขาค้ำสองข้างไฮดรอลิก ระบบขุดนะครับ บุ้งกีด้านตัวขุดไม่ผุนะครับ มีฟันบุ้งกี เหงือกด้านข้าง ครบนะครับ แกนไฮดรอลิกนะครับ สวยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขุดให้ดู อ่า อันนี้เราไม่ได้ขุดจริงนะครับ เราขูดให้ดูก่อน แต่ขุดได้เลยนะครับ ขุดดินขุดอะไรได้เลย แล้วก็ตัวด้านตัวนี้แขน ตัวนี้สามารถสไลด์ได้ซ้ายขวานะครับ ใช้ระบบไฮดรอลิกหมดนะครับ เป็นรางเลื่อนไฮดรอลิก อ่า มีไฟนะครับ ไฟเบรก ไฟท้าย ไฟหน้า สปอตไลท์ ใช้ได้ครบหมดนะครับ ตัวนี้เป็น control สั้น ด้านใน เป็นเก๋งนะครับ สามารถติดตั้งแอร์ได้นะครับ สำหรับคนที่อยากติดแอร์ได้ ตัวนี้เดิมรู้สึกว่าจะมีคอมแอร์อยู่ แต่แอร์ไม่ อ่า ไม่น่าจะเย็น น่าจะเช็คแอร์เฉยๆครับ ก็น่าจะทำได้ เติมน้ำมันน้ำยาไล่สายเฉยๆครับ ส่วนแขนไม่มีการหักการดามนะครับ ไม่มีรอยดาม ไม่มีการ อ่า เคยขุดหนักมา แล้วเชื่อมซ่อมมาไม่มีนะครับ ระยะขุดจากตัวรถยื่นออกมาประมาณ สี่เมตรนะครับ ประมาณ สี่เมตร สี่ถึงห้า เมตรนะครับ ยื่นออกมาจากตัวรถ สามารถขุดได้ ก็ตั้งขาแล้วขุดได้เลยครับ ยืนขุด ยืนขุด แล้วก็เดิน เดินไปด้วยนะครับ เดินไปด้วยได้ ก็ป้องกันพื้นเป็นรอยนะครับ บางที่เป็นลานคอนกรีตหรือในโรงงานก็ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ เป็นล้อยาง พื้นไม่เป็นรอยนะครับ จะไม่เหมือนกับตีนตะขาบนะครับ อ่า ขับง่ายนะครับ ไปคนเดียวได้เลย อ่า ให้ดูเลยนะครับ ว่ามีรอยผุรอยดามไหม ผมให้ดูเลย แกนไฮดรอลิกนะครับซูมให้ดูแกนไฮดรอลิกสวยนะครับไม่มีรอยตามดไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะครับ แกนไฮดรอลิกนี่ทุกกระบอกนี่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสวยนะครับแล้วก็ผมก็เปลี่ยนซีลไฮดรอลิกเปลี่ยนสายมาแล้วบางส่วน สภาพสายก็ยังสวยนะครับตัวนี้ไม่มีรั่วซึมไม่มีเยิ้มนะครับใต้ท้องไม่มีนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมรอยเยิ้มนะครับ น้ำหนักประมาณแปดตันหกนะครับคันนี้มี สมุดคู่มือนะครับเล่มทะเบียนนะครับคันนี้สามารถโอนทะเบียนเข้าชื่อห้างชื่อบุคคลได้เลยนะครับหรือสามารถจะไปจดชั้นขึ้นชั้นงานได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ หารถแทรกเตอร์ตักหน้าขุดหลังนะครับเป็นรถตักนะครับอเนกประสงค์นะครับ ก็ โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ไว้ใต้ลิงก์วิดีโอหรือฝากข้อความไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับหรือผ่านไลน์ผ่านเฟซได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างก็ สำหรับใครที่หารถสภาพดีๆราคาย่อมเยานะครับ หรือลองไปใช้ในพื้นที่เกษตรในสวน งานไซต์งานก่อสร้างส่วนตัวได้เลยนะครับตัวนี้ มาดูได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับสำหรับท่านที่อยู่ไกลเรามีบริการจัดส่งให้สามารถ โทรสอบถามเราได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวรถตักหน้าขุดหลังโคมัตสุ ดับเบิลยู บี เก้าสาม อาร์ เท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ SB Motor ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ